สวัสดีครับพบกับช่องชาไทย ชาแนล นะครับ ตอนนี้ชาไทยก็อยู่เขมราฐนะครับ ผมตอนนี้ก็มาดูนะครับที่กางเต็นท์นะครับ รับลมบรรยากาศหน้าหนาวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่นะครับที่กางเต็นท์นอนรับลมหนาวปีใหม่นี้นะครับผม เสียแค่คนละหนึ่งร้อยเองครับนี่ ถูกมากเลย อากาศเย็นลมเย็นดูนี่ โอ้โหลมเย็นดีมากเลย นี่ครับข้างหน้านะครับกางเต็นท์นอนนะครับเป็นเป็นลานกว้างนะครับให้กางเต็นท์นอน คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เด็กฟรีนะครับผมนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ นี่มองเห็นฝั่งลาวเลยครับ นี่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นอ่าที่เลี้ยงปลานะครับปลานิลปลาซีพีอะไรแบบนี้ครับ อากาศเย็นมากครับ ลมเย็นดีครับ ฝั่งนู้นก็ อ่าเป็นร้านอาหารนะครับเป็นที่พักนะครับ ใครที่ อ่าหาที่พักแบบสบายๆนะครับก็เป็นที่นู่นเลยครับ เป็นห้ององห้องแอร์แต่ว่าใครอยากรับอากาศหนาวรับลมนะครับ ที่นี่เลย คือมันดีมากเลยผมว่า เอ่อมันจะดีมากเลยที่แบบเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศ อากาศเย็นนะครับ รับลมหนาวอากาศบริบริสุทธิ์นะครับ ผมนี่ก็เป็นสวนกล้วยนะครับเนี่ย มันมันดีมากเลยครับ อากาศตอนนี้ฮะ โอ้ดูตรงนั้นครับเห็นเห็นเห็นอะไรไหมครับ ตรง ตรงนั้นไม่เห็นขาวๆน่ะมันคือหาดทรายครับทรายทรายทรายโผล่แล้วครับผมทรายที่ประเทศลาวโผล่แล้ว ถ้าถึงเดือน เมษาครับ บอกเลยว่าสามารถเดินข้ามไปฝั่งลาวได้เลยครับผม ไม่ต้องนั่งเรือนะครับผม คือมันแบบ อากาศดีมากเลยครับ ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวนี่ครับ ผมแนะนำเลยอำเภอเขมราฐนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับที่นี่เลยครับ อากาศดีรับลมหนาวครับ นี่สงสัยเขาจะทำอ่าที่เที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย เป็นอุโมงค์กล้วยหรือเปล่า ตอนนี้ก็ เป็นแหล่งมากแหล่งหนึ่งนะครับ ของอำเภอเขมราฐนะครับ ที่พักนะครับ ผม ก็จะมีอ่าถนนคนเดินเขมราฐนะครับ ย้อนสายวัฒนธรรมนะครับ เต้นบาสลบนะครับ จะมีอ่า อ่านางรำนะครับกว่าร้อยคนนะครับรำโชว์นะครับ เป็นแถวยาวเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีของขายขนมโบราณโบราณนะครับ ที่แบบหากินยากครับ แต่ว่ามาที่เขมราฐนะครับ ได้กินแน่นอนครับ ของโบราณของเก่าย้อนวัยนะครับ ผ้าไหมผ้าฝ้าย ผ้าคามนะครับ มาดูกันได้นะครับ ผม เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งนะครับ นี่วิวรับลมหนาวนะครับ ที่นี่เลยครับนี่ เขมราฐธานีนะครับผม นี่มีลานให้กางเต็นท์รับลมหนาวจากประเทศลาวเลยครับผมนี่ อากาศดีมาก โล่งเย็นสบายกลางคืนมานะครับ เห็นดาวทุกดวง เห็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับนี่ คือมันเป็นที่ที่โล่งและก็ อ่าเขาเรียกว่ามองมองอ่า มองทิวทัศน์ได้แบบ ได้กว้างแล้วก็แบบเห็นดาวทุกดวงแน่นอนครับ เห็นหาดทรายโผล่ของแม่น้ำโขงครับ ต้องมาสัมผัสนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ชาไทย ชาแนล ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวที่ไหนอีก เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับผม นี่ครับ